สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ อรมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวงชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับท่านที่เกิดในช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ จะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ ชาว ราศีกรกฎเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หลายคนเลยอะ่ะ จะกลายเป็นแบบเหมือนพวกสิงสุรา ชอบกินเหล้า ชอบเที่ยว มีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่าง ชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับท่านที่เป็นเพศที่3อ่ะท่านที่เป็นกระเทย เป็นตุ๊ด ท่านที่เป็นกระเทยเป็นทอมเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเนี่ยเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาหนักนะในเรื่องความรักค่ะ ก็ สำหรับเพศที่3ชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านน่ะมีแววหมกมุ่นอย่างมากในเรื่องเพศตรงข้ามท่านพยายามที่จะสร้างความใกล้ชิดสร้างความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย แต่เหมือนฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เล่นด้วยค่ะคือเขาแบบไม่ได้ชอบคุณมากพอ หลายคนก็เลยแบบเหมือน อกหักรักเขาข้างเดียว ชาวราศีกรกฎน่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะ จะมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องการงานน่ะ จะมีอุปสรรคเยอะมีศัตรูในที่ทำงานมี ปัญหาในที่ทำงานทำงานผิดพลาดเจ้านายเอางานเสียเอางานหนักๆมาให้ตัวเองแก้ตัวเองซ่อมทำให้ท่านเนี่ยเกิดความเครียดมากชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยท่านจะขี้โมโหหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายจะมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นมีทัศนคติที่รุนแรง เขาเรียกว่าจะมีทัศนคติที่รุนแรงกับคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะมากขึ้นแล้วก็ท่านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการทะเลาะวิวาท เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะทำอะไรแบบสุดโต่งด้วยแล้วก็ชอบใช้อำนาจบีบบังคับคนอื่นให้ทำตามมีดวงต้องเสียเงินน่ะค่อนข้างเยอะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ย สำหรับท่านที่ว่าเป็นลูกจ้างเขาเป็นเซลล์เป็นตัวแทนฝ่ายขายอ่ะก็ถือว่างานยังได้เรื่อยๆนะ สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วดวงความรักไม่แจ่มใสค่ะ เหมือนมันเป็นจังหวะที่ว่าท่านอาจจะเจ็บปวดในเรื่องความรักนะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินน่ะเป็นจังหวะที่ดีค่ะปัญหาความวุ่นวายต่างๆจะสูญสลายหายสาบสูญไปในช่วงครึ่งปีหลังปัญหาที่ว่าท่านมีอ่ะเรื่องเนี่ยแหละเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับงานที่ว่าท่านน่ะทำเนี่ยปัญหาเนี่ยจะหมดไปค่ะ ปัญหาที่ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะก็จะดีขึ้นปัญหาความยุ่งยากใจ แล้วก็ปัญหาที่ว่าท่านฟุ้งซ่านนะจะดีชาวราศีกรกฎนะหลายท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกลนะจะได้เงินจากการเดินทางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับส่งออกนำเข้างานด้านต่างประเทศงานเกี่ยวการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่ายังหาเงินได้เยอะอยู่แล้วก็ท่านมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเยอะทำให้เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็ไม่มีดวงเรื่องการพนันค่ะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยท่านต้องระวังโดนหลอกนะ แล้วก็มีเกณฑ์ชาวราศีกรกฎเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เกี่ยวข้องกับ คุกอะ คนที่ทำงานผิดกฎหมายคนที่มีคดีก็ แพ้คดีนะ สำหรับท่านที่มีคดีความอยู่อะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสที่ว่าท่านจะแพ้คดีอะมีสูงอาจจะถึงขั้นติดคุกเลยก็มีนะ แล้วก็ท่านที่มีคดีเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงเงินคดีเกี่ยวกับพวกทรัพย์พวกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ก็บอกได้เลยว่า แย่แย่แย่มากด้วยอาจจะสมหวังแค่ครึ่งเดียวอะ สาวโสดสาวโสดจะดวงดีกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะสาวโสดหนุ่มโสดในราศีกรกฎเนี่ย จะมีคนต่างเพศมาชอบท่านเยอะเลยเพราะว่าเขามองว่าท่านเป็นคนจิตใจดีเป็นคนเปิดเผยจริงใจ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะความรักของท่านจะเริ่มผลิบานในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยๆ แต่ท่านต้องสแกนคนหน่อยนะ หนุ่มสาว สาวโสดหนุ่มโสดราศีกรกฎเนี่ยจะมีคนมาชอบท่านสองลักษณะนะ ลักษณะแรกก็คือคนที่ท่านถูกสเปค เป็นคนที่ท่านถูกสเปคเลยสเปคฉันเป็นแบบเนี้ยกับประเภทที่สองเนี่ยเป็นพวกวัวแก่กินหญ้าอ่อนหรือไม่ก็เป็นพวกกระดังงาลนไฟอ่ะแม่ไม้อะไรเงี้ยมาชอบ แล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังอ่ะท่านจะเที่ยวเก่งกินเหล้าอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าขับรถเนี่ยกินเหล้าแล้วก็ขับรถก็เลยมีเรื่อง สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จก็คือสอบผ่าน สำหรับสาวโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจสำหรับหนุ่มโสดก็จะเจอผู้หญิงที่ถูกสเปค สำหรับเพศที่3เนี่ยดูจากไพ่แล้วเนี่ยเขาเรียกน้ำตานองหน้านะคะท่านจะไม่สมหวังในเรื่องความรักค่ะเผลอๆอาจจะถูกแบบ อาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามอาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามพูดจาดูถูกทำให้เสียใจเอา ด้วยซ้ำไปนะคะเอาเป็นว่า ขอจบคำทำนายเท่านี้อะค่ะแล้วก็คือคลิปนี้นะคะเอ๋ดูเป็นการกุศลนะคะยังไงก็ช่วยกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ด้วยและท่านใดนะคะที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะแบบมีค่าครูนะคะก็ติดต่อมาค่ะ ไลน์นะคะคือเอ๋เป็นคนไม่ชอบรับมือถือให้ไลน์ติดต่อมานะคะที่ไลน์นี้ เอ๋ทารอต24เว็บไซต์ aetarot.com ค่ะ แล้วก็ฝากช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ด้วยนะคะ youtube.com/ohwow2244 เข้าไปที่ Google นะคะคำค้นนะคะนี่เป็นคำค้นใน Google ใน YouTube ใน Facebook นะคะท่านเข้าไปที่ Facebook ก็พิมพ์คำว่าออนมณีจันทร์ก็จะขึ้นเฟซเอมาใน Google ถ้าพิมพ์ใน Google เนี่ยก็จะขึ้นมาหมดเลยทั้งใน YouTube ทั้งในเฟซแล้วก็ในเว็บไซต์อะค่ะคำค้นออนมณีจันทร์นะคะแล้วก็ช่องหมอดู YouTube ก็ลิงก์นี้เลยค่ะ youtube.com/ohwow2244 ohwow2244 ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะ